มาดูกันอีกหนึ่งทรัพยากรท้องถิ่นของทางใต้กันบ้างนะคะเขาเรียกว่าต้นสิเหรงเคยได้ยินไหมคะต้นสิเหรงอ่าเดี๋ยวไปดูกันหน่อยค่ะ
ไม่เคยค่ะ
กลุ่มสิเหรงบ้านวังใหญ่อำเภอนาทวีจังหวัดสงขลาค่ะใช้ประโยชน์จากทรัพยากรท้องถิ่นอย่างต้นสิเหรงนะคะมาผลิตเป็นตับมุงหลังคาค่ะซึ่งเป็นอาชีพเสริมสามารถสร้างรายได้เพิ่มความมั่นคงให้กับครัวเรือนพร้อมกับอนุรักษ์ธรรมชาติและส่งเสริมความสัมพันธ์ให้ชุมชนอย่างยั่งยืนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานนี้ค่ะ
ความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่ในจังหวัดสงขลา โดยเฉพาะในพื้นที่ของอำเภอนาทวี ทำให้ทรัพยากรธรรมชาติในท้องถิ่น สามารถกลายเป็นแหล่งรายได้สำคัญ สำหรับสมาชิกกลุ่มสิเหลนบ้านวังใหญ่ อย่างต้นสิเหลง ซึ่งเป็นต้นไม้ประจำถิ่น มีอยู่ตามป่าเขาหรือสวนยางพารา ไม่เพียงแต่จะมีประโยชน์ทางธรรมชาติเท่านั้น แต่ยังกลายเป็นอาชีพสำคัญ เป็นรายได้เสริมให้กับชุมชน นายชลอแก้วหนู ประธานกลุ่มสิเหลงบ้านวังใหญ่ ตัดใบสิเหลงมานานกว่า สี่สิบ ปีแล้วด้วยความชำนาญ เพื่อนำไปผลิตตับสิเหลง ที่ใช้มุงหลังคาบ้าน มุงขนำ หรือร้านค้าภายในชุมชน สิเหลงเป็นต้นไม้ที่สามารถใช้ประโยชน์ได้จากทุกส่วน โดยเฉพาะใบที่มีความเหนียวและทนทานเหมาะสำหรับการใช้มุงหลังคา ด้วยคุณสมบัติทนทานต่อแดดและฝนไม่ผุง่ายนอกจากนี้ยังช่วยให้บ้านเย็นสบายไม่ร้อนอบอ้าว เมื่อมุงทับกันหลายชั้น ก็ทำให้ทนทานใช้งานได้นาน และใช้สิเหลงมุงหลังคา จึงถือว่าเป็นการสร้างคุณค่าให้กับทรัพยากรท้องถิ่น
สีเหลงก็คือคนที่มีมีใบเหลงในสวนนะครับ ที่เขาไม่ผลิตเขาไม่ทำเขาจะตัดมาขาย นะครับ ตัดมาขายใบละสามบาท นะครับ และก็ ในหนึ่งเดือนเนี่ย เราไปตัดครั้งหนึ่งพอสามเดือนเราก็ไปตัดได้อีกรอบหนึ่งหรือว่าสี่เดือนตัดได้อีกรอบหนึ่ง ในตรงนี้นะครับ ก็สร้างรายได้ มากพอสมควรนะครับ คนที่ว่าไม่ไม่ไม่ได้ทำเย็บสีเหลงขายนะขายใบอย่างเดียวนะครับ คนที่มีไม้ไผ่ไม้ไผ่ก็ขึ้นตามธรรมชาตินะครับ ไม้ไผ่ก็ขึ้นตามป่าตามเขาแล้วเขาก็ตัดมาขาย มันเป็นรายได้เสริมที่ที่อยู่ได้
การรวมกลุ่มสิเหลงบ้านวังใหญ่อำเภอนาทวีจังหวัดสงขลา เป็นการสร้างเครือข่ายการผลิตตับสิเหลง ที่ช่วยให้ชุมชนมีรายได้เสริมอย่างยั่งยืน กลุ่มนี้ประกอบกันด้วยสมาชิก สิบ คน ซึ่งทั้งหมดเป็นชาวบ้านในพื้นที่ใกล้เคียงมารวมตัวกัน เพื่อร่วมกันสร้างผลิตภัณฑ์ตับสิเหลง ที่ใช้สำหรับมุงหลังคาบ้าน ขนำ และร้านค้า โดยใช้เวลาว่างจากการทำสวนยางพารามาทำกิจกรรมร่วมกัน ทำให้กลุ่มที่นี่เป็นแหล่งรายได้สำคัญที่จะช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายในครัวเรือน
บอกต่อๆกันก็เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า สอง เก้า สี่ เก้า แปด ห้า สี่ นะครับก็ในนามอดีตผู้ใหญ่บ้านชะโลแก้วหนูที่อื่นก็ไม่ได้ทำที่นี่เขาเขายึดอาชีพเสริมนอกเหนือจากการกรีดยางก็รายได้มันค่อนข้างจะดีด้วยบางเดือนนะครับก็ทำไม่ทันเดือนหนึ่งบางทีสี่ห้าพันตับนะครับทำไม่ทัน แต่ว่าบางเดือนก็แต่เราจะทำตลอดนะครับเราจะทำตลอดทำอยู่เรื่อยๆถ้ามีออเดอร์มาก็รีบหน่อยนึงถ้าไม่มีออเดอร์ก็ทำเรื่อยๆทั้งขายปลีกขายส่ง
การปลูกสิเหลงจึงไม่ใช่เพียงแต่การช่วยรักษาสมดุลของธรรมชาติ แต่ยังเป็นการสร้างงานสร้างอาชีพให้กับคนในพื้นที่ ยินดีราชปักศิลป์คือหนึ่งในสมาชิกกลุ่มสิเหลงบ้านวังใหญ่ ที่ได้รวมกลุ่มกันทำตับสิเหลงเป็นอาชีพเสริม เพื่อเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัว โดยการทำตับสิเหลงไม่ใช่เพียงแค่การลดภาระค่าใช้จ่ายในครัวเรือน แต่ยังเป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์อีกด้วย การทำตับสิเหลงเป็นงานที่ไม่ซับซ้อน แต่มีผลตอบแทนที่ดี เพราะสามารถทำได้ในช่วงเวลาว่างจากการทำงานหลัก โดยมีรายได้เสริมช่วยให้ครอบครัวมีความมั่นคงทางการเงินมากขึ้น และสิ่งสำคัญคือช่วยให้สมาชิกในชุมชนได้รวมตัวกันทำงานร่วมกัน ส่งผลให้เกิดความสัมพันธ์ที่ดีในชุมชน
ทั้งหมดเลยคือเราดับดับเสือเองบางบางที่ก็ไปตัดเอง ไปตัดเองก็มี ซึ่งก็รับเสือที่บ้านก็มี ทำถูกขบวนการ จนสำเร็จถึงก็ค้นมาที่ตรงนี้ มาจำหน่ายรวมกัน ถ้าเอามาทำแล้วนะมันจะเกิดความตั้งแต่เย็นนะ เย็นว่าเบืองสังกะสี มันจะมีถึงว่าคุณภาพมันไม่เท่ากัน แต่ว่ามันก็ได้บรรยากาศที่ว่า บานๆนั่นนะธรรมชาติ
กลุ่มสิเหลงบ้านใหญ่อำเภอนาทวีจังหวัดสงขลา คือชุมชนที่สร้างเครือข่ายการผลิตตับสิเหลงเพื่อใช้มุงหลังคา
เรียบร้อย
เป็นอาชีพเสริมที่ช่วยสร้างรายได้ให้กับครัวเรือน
นั่นนะโอเคค่ะ
เป็นการรวมกลุ่มที่ไม่เพียงแค่สร้างรายได้เสริม แต่ยังเป็นการส่งเสริมการอนุรักษ์ทรัพยากรท้องถิ่น และช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในชุมชน ส่งผลให้เศรษฐกิจในท้องถิ่นเติบโตและยั่งยืน ทีมข่าว เอ็น บี ที ภาคใต้รายงานจากจังหวัดสงขลา
จังหวัดสงขลาเย้
สวัสดีค่ะก็ถือว่าเป็นต้นสิเหรงนะคะ
อืม
เราก็ยังคุยกันอยู่ว่าเอ๊ะมันคล้ายๆกับต้นในภาคอีสานยังไงเนาะ
อืมเขาจะเรียกตับสิเหรงบ้านเราก็คุ้นๆว่ามีตับจาก
อืม ค่ะ อ่าน่าจะคล้ายๆกันนะคะ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นต้นเศรษฐกิจหนึ่งนะคะของทางภาคใต้นะคะ
ค่ะ